พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำสิรินธร จังหวัดหนองคาย พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำสิรินธร จังหวัดหนองคาย เป็นสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำที่จัดแสดงพันธุ์ปลาต่างๆ ทั้งปลาน้ำจืดและปลาน้ำเค็ม เพื่อตอบสนองต่อเป้าประสงค์ในการเป็นศูนย์กลางการศึกษา การวิจัยด้านการประมง การรวบรวมพันธุ์ปลาในลุ่มน้ำโขง ตลอดจนการจัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำในมิติของการบูรณาการ และตอบสนองในการเป็นเมืองท่องเที่ยว วัตถุประสงค์ของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคาย เพื่อเป็นศูนย์รวบรวมและแสดงพันธุ์สัตว์น้ำของเขตภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งปลาน้ำจืด พันธุ์ปลาน้ำเค็ม และพันธุ์ไม้น้ำ โดยเฉพาะพันธุ์ปลาในแม่น้ำโขง เพื่อเป็นศูนย์กลางของแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสัตว์น้ำของภูมิภาคอีสานตอนบน เพื่อเป็นศูนย์กลางของการวิจัยพันธุ์สัตว์น้ำ การประมงและระบบนิเวศวิทยาของแหล่งน้ำในเขตภูมิภาคอีสานตอนบน ซึ่งพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายมีพื้นที่ในการจัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำรวมทั้งสิ้น สี่พันแปดร้อยสี่สิบ ตารางเมตร จัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเป็น เก้า กลุ่ม สิบแปด ระบบ ดังนี้ กลุ่มที่ หนึ่ง จำนวน หนึ่ง ระบบ ขนาด หนึ่ง ชุดกรอง จัดแสดงพันธุ์ปลาทะเลที่อาศัยตามแนวปะการัง เช่น สินสมุทร ผีเสื้อ การ์ตูน สลิดหิน ตะเภาม้าลาย จำนวนรวม สามสิบห้า ชนิด กลุ่มที่ สอง จำนวน สอง ระบบ ขนาด สอง ชุดกรอง จัดแสดงพันธุ์ปลาทะเลน้ำลึก เช่น ช่อนทะเล กาลัง ข้าวเม่าน้ำลึก กระรอกลายแดง จำนวน สิบเก้า ชนิด กลุ่มที่ สาม จำนวน สอง ระบบ ขนาด สอง ชุดกรอง จัดแสดงพันธุ์ปลาทะเลมีพิษและสัตว์ทะเล เช่น สิงโตครีบจุด วัวมงกุฎ กัดทะเล ปูดำ ม้าน้ำ กุ้งมังกร ดาวทะเล จำนวนรวม สิบสี่ ชนิด กลุ่มที่ สี่ จำนวน สอง ระบบ ขนาด สอง ชุดกรอง จัดแสดงพันธุ์ปลาน้ำกร่อย เช่น กระบอก กระพงขาว ค้างคาว ตะกรับ ปักเป้าซีลอน จำนวนรวม สิบสอง ชนิด กลุ่มที่ ห้า จำนวน สี่ ระบบ ขนาด สิบเอ็ด ชุดกรอง จัดแสดงพันธุ์ปลาลุ่มน้ำโขง เช่น บึก เค้า สวาย ตะเพียนทอง นวลจันทร์ จำนวนรวม ยี่สิบเอ็ด ชนิด กลุ่มที่ หก จำนวน สอง ระบบ ขนาด สาม ชุดกรอง จัดแสดงพันธุ์ปลาที่มีถิ่นกำเนิดจากต่างประเทศ เช่น พาคู กดลายเสือ อราไพมา กดหางแดง ออสการ์ อลิเกเตอร์ จำนวนรวม สิบห้า ชนิด กลุ่มที่ เจ็ด จำนวน หนึ่ง ระบบ ขนาด หนึ่ง ชุดกรอง จัดแสดงพันธุ์ปลาสวยงามและปลาโบราณ เช่น หางไม้ หมูค้อ กาแดง ตะพัด สะตือ กราย ตองราย จำนวนรวม สิบ ชนิด กลุ่มที่ แปด จำนวน หนึ่ง ระบบ ขนาด หนึ่ง ชุดกรอง จัดแสดงพันธุ์ปลาที่มีอวัยวะหายใจพิเศษ เช่น ชะโด หมอไทย หมอช้างเหยียบ ดุกด้าน กระดี่ แรด จำนวนรวม แปด ชนิด กลุ่มที่ เก้า จำนวน สาม ระบบ ขนาด สาม ชุดกรอง จัดแสดงพันธุ์ปลาน้ำจืด โดยจัดแบ่งเป็นปลาหนัง เช่น กดแก้ว กดเหลือง แค้ เทพา เทโพ บึก สวาย เค้า เนื้ออ่อน นาง แขยง และปลาเกล็ด เช่น ตะเพียนทอง กะมังแก้มช้ำ กระสูบ ยี่สกไทย กาดำ ชะโด จำนวนรวม สามสิบเอ็ด ชนิด พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคาย ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาเขตหนองคาย ห่างจากตัวจังหวัดหนองคายประมาณ แปด กิโลเมตร สามารถเดินทางโดยใช้ถนนมิตรภาพ ทางหลวงหมายเลข สอง จากจังหวัดอุดรธานี ก่อนถึงจังหวัดหนองคาย แปด กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายที่สัญญาณไฟจราจร ห่างจากถนนมิตรภาพประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร